สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกา วันนี้ดิฉันสุภาพัฒน์อัศวานนท์เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ อันได้แก่โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณพรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษบาเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือขนานับ ขอความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านค่ะ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยงมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการสำหรับผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจเชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ ศูนย์ สอง สี่ สี่ เก้า เก้า สี่ แปด สี่ โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิจะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ นอกจากนี้ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิป YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังตามอัธยาศัยของท่านได้ หากท่านมีข้อสงสัยใดๆ ติดต่อได้ที่ดิฉัน สุภาพัฒน์อัศวานนท์ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก สาม หก สาม สำหรับในวันนี้ขอนำเสนอเรื่องเมืองสารนาถต่อนะคะ คราวที่แล้วก็ได้เล่าถึงเรื่องเกี่ยวกับพุทธสถานที่สำคัญในสารนาถนะคะ เอ่อ สถานที่แห่งแรกก็คือธรรมราชิกสถูปนะคะ สถานที่สองคือธรรมเมกะสถูปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสถานที่สามนะคะ สาม เจดีย์พระยสะ เป็นเจดีย์ขนาดเล็กอยู่ในเขตสารนาถ ทางการได้ทำหลังคาคอนกรีตมุงบังไว้มีสี่เสา ที่นี่นะคะเป็นที่ที่พระยสะได้พบกับพระบรมศาสดา ปัจจุบันองค์สถูปจะสูงราวหนึ่งเมตร เป็นทรงสี่เหลี่ยม เส้นผ่าศูนย์กลางห้าเมตร เรียกว่าปัญจายตันมันตีระนะคะ ยอดพังลงมา ทำจากอิฐแดงมักมีพุทธบริษัทแวะเวียนมาปิดทองที่องค์พระสถูปเสมอ สถานที่สี่คือเสาอโศกนะคะ <coughs> สำหรับเสาอโศกเนี่ยนะคะ ก็เป็นเสาหินที่พระเจ้าอโศกมหาราชนะคะ สร้างไว้นะคะ ซึ่งตอนนั้นท่านเป็นพระมหาจักรพรรดิแห่งราชวงศ์มารยะนะคะ ที่ปกครอง อนุทวีปอินเดียในช่วงพุทธศตวรรษที่สี่นะคะ พระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยท่านได้ทรงสร้างเสาหินทราย ซึ่งต่อมาพวกเราก็เรียกกันว่าเสาอโศกเนี่ยแหละค่ะ ทรงสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเพื่อที่จะระบุสถานที่ตั้งของสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนานะคะ เสาอโศกเนี่ยนะคะ ปัจจุบันเสาอโศกที่เมืองสารนาถเนี่ยจะอยู่ด้านหลังของพระมูลคันธกุฎีซึ่งหักเป็นหกท่อน ของเดิมจะสูงประมาณ สิบห้า เมตรนะคะ สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช ได้ถูกทำลายในสมัยที่กองทัพมุสลิมเข้ามาโจมตี มีจารึกของพระเจ้าอโศกมหาราชบันทึกด้วยอักษรพราหมณี แปลเป็นภาษาไทยว่า ห้ามคณะสงฆ์แตกแยกความสามัคคีกัน ถ้าใครคิดจะทำลายสงฆ์ให้แต่งชุดขาวและออกไปเสียจากอารามนะคะ ส่วนยอดเสาจะเป็นรูปสิงห์สี่ตัวหันหลังชนกัน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระเจ้าแผ่นดินที่คำรามปกป้องพระพุทธศาสนา ในทิศทั้งสี่ เสาอโศกถูกค้นพบเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ สถานที่ห้าคือพระมูลคันธกุฎี ซึ่งมีความว่า กุฏิที่มีกลิ่นหอม จะอยู่ทางเหนือของธรรมราชิกสถูป ของเดิมเป็นที่ประทับของพระพุทธองค์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเป็นต้นมานะคะ ต่อเมื่อเมื่อพระราชามหากษัตริย์เกิดศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา นึกถึงพระพุทธองค์ก็จึงได้สร้างกุฏิแห่งนี้ขึ้นมาทับสถานที่เดิมนะคะ ปัจจุบันก็มีความยาว สิบแปด เมตร ในสมัยพระเจ้าถังซัมจั๋งที่เดินทางมาที่นี้ เมื่อพุทธศักราชที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม กล่าวว่าพระมูลคันธกุฎีของพระพุทธองค์สูง หกสิบเอ็ด เมตร โครงสร้างทำจากอิฐเป็นส่วนมาก สถานที่หกนะคะคือ เจ้าขันธีสถูป แปลว่าสถูปที่มีสี่มุม ตั้งอยู่ไกลจากโบราณสถานอื่นๆเล็กน้อย ห่างจากธรรมเมฆสถูปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร เป็นสถูปที่สร้างโดยพระเจ้าอโศกมหาราช เมื่อพุทธศักราช สองร้อยสี่สิบหก แล้วก็มาเสริมขยายในสมัยราชวงศ์คุปตะนะคะ เดิมทีเจดีย์นี้ก็สูง สามร้อย ฟุต แต่ก็ผุพังไปตามกาลเวลา แล้วก็ได้ถูกทำลายเป็นบางช่วงนะคะ ต่อมาในพุทธศักราชที่ สองพันหนึ่งร้ ร้อยสามสิบเอ็ด กษัตริย์ที่ชื่อว่าฮูมายุน แห่งราชวงศ์โมกุลนะคะ ได้มาหลบภัยที่นี่ พระองค์แพ้แก่เชีย ชา ชูรี ขุนศึก ชาวอาฟกัน ที่แกร่งกว่า เมื่อกษัตริย์อัคบาขึ้นครองราชย์แล้ว จึงระลึกถึงสถานที่ที่เป็นคุณต่อบิดา จึงได้สั่งโควารทาน เจ้าหน้าที่ฝ่ายเก็บภาษี สร้างโดมสี่เหลี่ยมนะคะ ขึ้นที่ยอดสถูป ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าศิลปะอิสลามครอบอยู่ด้านบนสถูป ดังที่เห็นในปัจจุบัน ยอดโดมนะคะจะมีอักษรเป็นภาษาเปอร์เซียเขียนว่า หุมายูน กษัตริย์แห่งประเทศทั้งเจ็ดได้มาอาศัยที่นี่ ต่อมาท่านเซอร์อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮมได้เข้ามาขุด แต่ได้เจาะเข้าไปตรงกลางฐานสถูป ไม่ปรากฏว่าสิ่งมีค่าอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าเจาะไม่ตรงที่ หรือไม่ก็สมบัติก็ถูกคนมาลักลอบขุดไปซะก่อนแล้วนะคะ เพราะสถูปทุกองค์มักมีสิ่งมีค่าบรรจุเสมอ ปัจจุบันจะสูง ยี่สิบ เมตร ซึ่งทางการก็ได้บูรณะตกแต่งสถานที่เป็นอย่างดีนะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมืองพาราณสีนะคะ เมืองพาราณสีเป็นศูนย์กลางของศาสนาฮินดูนะคะ ชาวฮินดูเขาเชื่อว่าเมืองพาราณสีเป็นบันไดสู่สวรรค์ เป็นเมืองขององค์ศิวะมหาเทพผู้ยิ่งใหญ่นะคะ แถมยังเป็นแผ่นดินแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะคะ หนึ่งในเจ็ดแห่งของอินเดียได้แก่ หนึ่ง หริทวาร สอง อุเชนี สาม มัทุรา สี่ อโยธยา ห้า ทวารกะ หก คอนจีเวรัม และก็เจ็ด พาราณสี พาราณสีจะเป็นเมืองที่คุกรุ่นไปด้วยกลิ่นไอแห่งอารยธรรม ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และก็พิธีกรรมต่างๆ ซึ่งไม่เคยเลือนลางจางหายไปจากแผ่นดินนี้มานานกว่า ห้าพัน ปีนะคะ พาราณสีจึงเป็นแหล่งชุมนุมของเหล่าบัณฑิต ฤาษี ดาบส นักพรต นักบวช นักปราชญ์ นักศึกษา นักทัศนาจร และก็ผู้แสวงบุญที่มีความศรัทธาต่อองค์ศิวะมหาเทพ และก็พระแม่คงคาสายน้ำแห่งความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่เมืองพาราณสีจะคลาคล่ำไปด้วยผู้คนจากทั่วทุกสารทิศ ซึ่งมีความศรัทธาได้พากันเดินทางมาสู่เมืองพาราณสีตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ จึงปรากฏสิ่งปลูกสร้างต่างๆมากมาย คือมีวัดและเทวาลัยต่างๆกว่า หนึ่งพัน ถึง สามพัน แห่ง มีท่าสำหรับลงอาบน้ำ แล้วก็ใช้ประกอบพิธีกรรมในการบูชาต่างๆถึง แปดสิบสี่ ท่านะคะ ด้วยความที่เป็นเมืองพาราณสี เป็นเมืองเก่าแก่แม้แต่โบราณกาล และสามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่เคยรกร้างว่างเปล่าจากผู้คน เป็นเวลากว่า สามพัน ถึง ห้าพัน ปี ในอดีตเมืองนี้เคยเป็นอย่างไร ในวันนี้ก็ยังรักษาเอกลักษณ์ในรูปแบบของวัฒนธรรมประเพณี ตลอดจนลัทธิความเชื่อถืออันเก่าแก่นะคะ ที่เขาก็ได้สืบทอดกันมาจากอดีตอย่างต่อเนื่อง แม้วันเวลาจะผ่านเลยไปยาวนานเพียงใด ความเป็นพาราณสีก็ยังคงเข้มข้น เข้มแข็งอยู่เช่นเดิม ไม่เคยจางหายนะคะ เป็นที่น่าสังเกตว่าเมืองนี้นะคะ จะเห็นคนหามศพเดินตามท้องถนนมากมายทุกวัน เป็นเพราะความเชื่อที่ว่าใครก็ตามที่ได้มาตายหรือมาเผาอยู่ที่เมืองนี้ หรือหน้าริมฝั่งแม่น้ำคงคาแล้ว จะได้ไปอยู่กับพระเจ้าค่ะ ปัจจุบันตัวเมืองพาราณสีก็ตั้งอยู่บนฝั่งซ้ายทางทิศตะวันตกของแม่น้ำคงคา ก็ยาวคู่ขนานไปกับแม่น้ำคงคา ซึ่งอยู่ระหว่างปากแม่น้ำสองสายคือแม่น้ำวรุณกับแม่น้ำอัสสีนะคะ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำคงคาด้านเหนือและด้านใต้ของตัวเมือง น้ำในแม่น้ำคงคาตอนนี้จะไหลย้อนจากใต้ไปเหนือ เป็นเพราะว่าความโค้งของแม่น้ำซึ่งปรากฏมีอยู่แห่งเดียวคือเมืองพาราณสีเท่านั้นค่ะ ตัวเมืองพาราณสีเนี่ยจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำคงคาด้านฝั่งซ้ายที่ตะวันตก แล้วก็มีตัวเมืองอยู่เพียงฝั่งซ้ายนี้เท่านั้น เพราะชาวอินเดียเชื่อว่าฝั่งซ้ายนี้เท่านั้นเป็นฝั่งสวรรค์ จึงนิยมปลูกสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัย แล้วก็ท่าน้ำสำหรับลงอาบน้ำ เพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆไว้มากมาย รวมถึงการลงอาบน้ำในแม่น้ำคงคา ก็มีผู้คนเดินทางมาชำระล้างบาปค่ะ แล้วก็ลงอาบอยู่เฉพาะฝั่งนี้เท่านั้น ซึ่งต่างกับฝั่งที่อยู่ตรงข้ามที่เชื่อว่าเป็นฝั่งนรกนะคะ เป็นฝั่งที่เป็นอัปมงคล ได้กลายเป็นหาดทรายเปลี่ยว เป็นที่อยู่อาศัยของฝูงแร้ง ฝูงกาและสัตว์อื่นๆ ที่เคยรุมยื้อแย่งกัดกินซากศพที่ลอยมาเกยตื้นบนหาดทรายณริมฝั่งด้านนี้ ซึ่งก็มีให้เห็นอยู่เป็นประจำ จนกลายเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับชาวอินเดียไปแล้ว ปัจจุบันนี้นะคะ พาราณสีก็เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งของรัฐอุตตรประเทศ มีฐานะเป็นเพียงอำเภอหนึ่ง ซึ่งมีประชากรอยู่กันอย่างหนาแน่นกว่า สามล้านคนค่ะ โดยมีเมืองลักเนาเป็นเมืองหลวง ห่างจากกรุงนิวเดลี เจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตร จากกอลกาตา หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตร จากมุมไบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรนะคะ คราวนี้เรามาพูดถึงแม่น้ำคงคาดีกว่าค่ะ แม่น้ำคงคา หรือที่เรียกอีกอย่างอย่างว่าคงคามหานที เป็นแม่น้ำที่สายสำคัญเลยค่ะของชมพูทวีป เป็นหนึ่งในห้าของปัญจมหานที แม่น้ำขนาดใหญ่ สายสำคัญซึ่งมีอยู่ห้าสายก็คือ หนึ่ง คงคา สอง ยมุนา สาม อิจารวดี สี่ สรภู และห้า มหินะคะ ซึ่งต่างก็มีต้นกำเนิดมาจากภูเขาหิมาลัย แม่น้ำคงคาเป็นแม่น้ำที่มีความยาวเป็นอันดับสอง รองจากแม่น้ำพรหมบุตร คือมีความยาว สองพันห้าร้อยสิบ กิโลเมตรนะคะ ส่วนแม่น้ำพรหมบุตรนั้นยาวเพียง ห้าพันเก้าร้อย กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เอ่อ แม่น้ำคงคานี่ก็อำนวยประโยชน์สุขแก่บรรดาเกษตรกร ตลอดจนการคมนาคมทางน้ำของชาวอินเดียในทุกๆพื้นที่ที่แม่น้ำสายนี้ไหลผ่านเลยค่ะ ต้นกำเนิดของแม่น้ำคงคาอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยนะคะ แล้วก็ไหลผ่านรัฐอุตตรประเทศ รัฐพิหาร รัฐเบงกอล แล้วก็ไหลสู่ทะเลที่อ่าวเบงกอล ในที่สุด ตามตำนานนะคะ ในคัมภีร์พระเวทของอินเดียกล่าวไว้ว่า พระแม่คงคาสถิตอยู่บนมวยผมของพระศิวะ หรือพระอิศวร มหาเทพแห่งเขาไกรลาส บนวิมานหิมวันหรือหิมพานต์ เป็นสายธารที่เชื่อมโยงสวรรค์กับพื้นพิภพนี้นะคะ แม่น้ำคงคาเนี่ยไหลลงมาจากภูเขาหิมาลัยสู่พื้นดินเบื้องล่าง จึงเชื่อกันว่าเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์เลย โอ้ ชาวอินเดียจึงขนานนามว่าคงคาสวรรค์ จึงเป็นแม่น้ำที่มีความหมายสำคัญ แล้วก็มีความสัมพันธ์ต่อทุกชีวิตตั้งแต่เกิดจนตายนะคะ จนสามารถกล่าวได้เลยว่า แม่น้ำคงคาเปรียบเหมือนมารดาผู้บังเกิดเกล้าของชาวฮินดู พวกเขาก็มีความเชื่ออย่างหนักแน่นแน่นแฟ้นเลยค่ะว่า น้ำในแม่น้ำคงคาเนี่ยสามารถจะล้างบาปได้ ดังนั้นนะคะ ครั้งหนึ่งในชีวิตของพวกเขาเนี่ยจะต้องมาสัมผัสกับพระแม่คงคาอย่างใกล้ชิดให้ได้ แม้จะตายก็ขอให้ได้มาตายอยู่ในอ้อมกอด แล้วก็ไออุ่นของพระแม่คงคาแห่งนี้ หากตายไปแล้วก็ขอให้ได้เผาศพของตนเอง ณ ริมฝั่งแม่น้ำคงคา แม้กระดูกและเถ้าถ่านที่เหลือก็ขอให้ได้ลอยลงสู่แม่น้ำคงคา วิญญาณจักได้ไปเกิดในสวงสวรรค์ และจะได้เสวยสุขอยู่ตราบชั่วนิจนิรันดร์ เอาละค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องพิธีเผาศพริมแม่น้ำคงคานะคะ ในแต่ละวันนะคะ ก็จะมีการหามศพผ่านตัวเมืองพาราณสีมาที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา แล้วก็ทำพิธีเผาวันละไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ศพ ปีหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นแปดพัน ศพ กองฟืนและเปลวไฟอันเร่าร้อนจะมีให้เห็นอยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มานานนับเป็นพันๆปี ประเพณีเกี่ยวกับศพของชาวฮินดูนั้น เมื่อมีคนตายลง เขาก็จะต้องจัดการทุกอย่างให้เสร็จภายในวันนั้น เพราะต้องนำศพออกจากบ้านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ปล่อยให้ข้ามวันข้ามคืนไปเลย ไม่ว่าเวลาจะดึกดื่นเที่ยงคืน ก็ยังเห็นการหามศพนะคะ ก็แห่ไปตามถนนต่างๆของตัวเมือง เพราะในช่วงเวลาที่ศพยังอยู่ในบ้านนั้น สมาชิกทุกคนจะไม่มีการประกอบอาหารรับประทานกันเลย ถือว่าเป็นการไว้ทุกข์ต่อคนตาย ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ชาวฮินดูรีบจัดการกับคนตายอย่างเร่งด่วน ไม่มีการเก็บไว้สวดหรือทำพิธีใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ผู้ที่เป็นบุตรชาย หลานชาย และญาติฝ่ายชาย จะต้องโกนผมไว้ทุกข์แก่ผู้ตายนะคะ ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของสัปเหร่อที่จะเผาแล้วก็กวาดเอากระดูกเถ้าถ่านที่เหลือลงในแม่น้ำคงคา การเผาศพริมฝั่งแม่น้ำคงคา จะมีพิธีกรรมที่ท่าน้ำมณิกันนิกานะคะ ซึ่งท่าน้ำนี้มีมากมายเลยนะคะ แต่มณิกันนิกานี้หมายถึงตุ้มหูอันเป็นเพชรนะคะ ซึ่งกล่าวว่าเนี่ยที่ตั้งชื่อแบบนี้เพราะว่าเอ่อพระศิวะท่านได้เสด็จมาที่ท่าน้ำแห่งนี้ แล้วก็ได้ทำตุ้มหูข้างหนึ่งหลุดตกณที่ตรงนั้น ก็เลยเรียกกันว่ามณีกันนิกาตามชื่อของต่างหูนั้นนะคะ แล้วก็ที่ท่าน้ำเนี่ยค่ะ ที่มณิกันนิกาเนี่ยนะคะ ก็จะแล้วก็มีอีกท่าหนึ่งชื่อแม่น้ำหริสจันทร์นะคะ แม่น้ำท่าน้ำหริสจันทร์เนี่ยก็ตั้งชื่อตามพระนามของกษัตริย์องค์ที่ ยี่สิบแปด แห่งราชวงศ์สุริยะที่ครองเมืองอโยธยานะคะ ซึ่งเป็นท่าน้ำที่นำเอาพระนามของพระเจ้าหริสจันทร์มาตั้งชื่อเป็นท่าน้ำนะคะ ซึ่งท่าน้ำทั้งสองท่านี้นะคะ ทุกวันทุกเวลาจะไม่มีการหยุดพักเลย ควันไฟและเปลวเพลิงเผาศพ ที่ท่าน้ำคงคาเมืองพาราณสีแห่งนี้ ปรากฏทุกอยู่ตลอดเลยนะคะ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีวันที่จะดับลงได้เลยสำหรับศพที่ไม่เผาทำลายด้วยพระเพลิง คือศพของบุคคลเหล่านี้ค่ะนะคะ หนึ่ง พวกนักบวชหรือสาธุ เพราะถือว่าคนพวกนี้บำเพ็ญตนประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนที่มีความบริสุทธิ์ สอง หญิงสาวพรหมจารี คือหญิงที่ยังไม่ผ่านการมีสามี สาม เด็กเล็กทั้งหญิงและชายถือว่ายังบริสุทธิ์ สี่ ศพหญิงตายทั้งกลม เพราะถือว่าเด็กที่อยู่ในครรภ์ยังบริสุทธิ์อยู่ แล้วก็ห้า ศพที่ถูกงูกัดหรือฟ้าผ่า เขาถือว่าพระผู้เป็นเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้ไปเป็นบริวาร ซึ่งศพของบุคคลเหล่านี้ห้าจำพวกนี่นะคะ จะถูกนำลงเรือ แล้วก็วิ่งไปสู่กลางแม่น้ำคงคา หลังจากนั้นก็จะเอาแผ่นหินเนี่ยมัดติดหลัง แล้วก็หามแล้วก็ปุ้มโยนลงไปในแม่น้ำคงคาเลยนะคะ หัวข้อต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทพเจ้าแห่งเมืองพาราณสี <coughs> พระศิวะมหาเทพนะคะ พระศิวะมหาเทพเนี่ยเอ่อคนไทยนิยมเรียกว่าพระอิศวร พระศิวะเนี่ยค่ะ พระอิศวร ซึ่งเป็นบิดาของพระพิฆเนศนะคะ มีชายาคือพระแม่อุมาเทวี พระศิวะเนี่ยทรงเป็นมหาเทพผู้เป็นใหญ่ในจักรวาล หนึ่งในตรีมูรติ หรือสามมหาเทพสูงสุดแห่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูเลยนะคะ ซึ่งทั้งสามก็มีพระพรหม พระวิษณุ แล้วก็พระศิวะเนี่ยค่ะ สามมหาเทพ ทีนี้พระศิวะมหาเทพเนี่ย พระศิวะท่านก็มีลักษณะน่าสะพรึงกลัว แล้วก็ชอบประทับอยู่ในที่เงียบสงัด เช่น ป่าช้า และสนามรบที่สงครามสงบแล้วนะคะ ทรงมาลาที่ทำด้วยกะโหลกศีรษะคน ห้อมล้อมด้วยภูตผีปีศาจ พระองค์ทรงเป็นมหากาลค่ะ คือผู้ทำลายสรรพสิ่งทั้งปวง นักบวชฮินดูเชื่อกันว่า พระศิวะคือต้นตำรับของนักบวชทั้งปวง เพราะทรงเป็นนักพรตบำเพ็ญตบะอยู่บนยอดเขาไกรลาส ในภาวะที่อยู่ในสมาธินั้นทรงพิทักษ์โลกเอาไว้ บนพระเกศาที่ม้วนไว้เป็นชฎานั้น มีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวเป็นปิ่นปักไว้ และเป็นที่สถิต หรือต้นกำเนิดของพระแม่คงคาด้วยค่ะ ตรงกลางพระนลาฏก็คือหน้าผากเนี่ยนะคะ มีพระเนตรที่สามอันหมายถึงปัญญาจักษุอันวิเศษอีกด้วย ลำพระสอมีสีนิลหรือเขียวคล้ำ เนื่องจากทรงดื่มน้ำพิษเอาไว้ เพื่อให้เทวดาเหล่าอื่นปลอดภัยจากอันตราย แล้วก็ทรงมีพญางูเป็นสร้อยสังวาลพันพันเอาไว้รอบๆพระสอนี่ค่ะ รอบคอเลย แล้วก็ยังมีรัดอยู่ที่พระพาหาและข้อพระกร ก็คือทั่วพระวรกายนี่นะคะ <coughs> จะลูบไล้ด้วยผงเถ้าที่เหลือจากการเผาศพ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของนักบวชชาวฮินดู พระศิวะทรงมีพระมเหสีสององค์ คือพระนางปารวตีหรือพระนางอุมาเทวี พระนางทุรคา พระนางการี ซึ่งก็คือชื่อองค์เดียวกันหมดเนี่ยนะคะ แล้วก็พระแม่คงคา ทรงพาหนะอันวิเศษคือวัว ชื่อว่านันทิ ทรงอาวุธคือตรีศูลหรือสามง่าม มีบันเดาะและสังเป็นเครื่องดนตรี ทรงนุ่งหนังเสือและประทับนั่งบนหนังของพยัคฆ์นะคะ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับศิวลึงนะคะ ศิวลึงหรือลึงเนี่ยหมายถึงเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ เพศ องคชาต การอนุมานคับพระที่ก่อเกิดลูกหลานชั่วนิรันดร์นะคะ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวเทพเจ้าในศาสนาฮินดู ซึ่งใช้ในการบูชาสักการะในโบสถ์วิหารฮินดู ในศาสนาฮินดูยังเป็นที่ถกเถียงกันว่าศิวลึงเป็นตัวแทนทางกายภาพของเทพเจ้า หรือเป็นเครื่องหมายทางจิตวิญญาณนะคะ ทีนี้ประวัติก็มีอยู่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ พระพรหม พระวิษณุ และพระนางวาสิฏฐี พร้อมด้วยเทพบริวารอื่นๆ ได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระศิวะที่เขาไกรลาส พอถึงที่ประทับ แต่บังเอิญในขณะนั้นพระศิวะเสวยน้ำโสม คือหมายถึงสุราเนี่ยนะคะ ท่าน ท่านเสวยมากเกินไปจนกระทั่งเมาเลยไม่มีสติ ขณะนั้นพระชายาของพระศิวะก็คือพระนางปารวตีอยู่ในท้องพระโรงด้วย พอพระศิวะมองเห็นภรรยาก็เกิดอารมณ์ทางเพศขึ้น โดยไม่ได้สนใจว่าสถานที่แห่งนั้นคือท้องพระโรง คือว่าเป็นห้องประชุมของเหล่าเทพค่ะ พระศิวะไม่มีสติเหลือเลยแม้แต่น้อยนะคะ เพราะดื่มมากเกินไป ก็เลยทรงเสพสังวาสกับพระนางปารวตีณสถานที่แห่งนั้นเอง และในขณะที่กำลังเสพสังวาสกันดื่มด่ำอยู่นั้น ไม่ได้สำนึกถึงการกระทำอันไม่สมควร เทพทั้งหลายที่นัดมาประชุมได้เข้ามา ได้เจอภาพอันน่าระอาและความไม่สำรวมในกามคุณของพระศิวะและภรรยาเข้าทันที จึงพากันดูถูกเหยียดหยามในการกระทำที่ทั้งสองพระองค์ไม่สามารถจะควบคุมพระองค์ได้ พระวิษณุถึงกับอดกลั้นหัวเราะไว้ไม่ได้ที่เห็นภาพทั้งสองพระองค์ขาดสติสัมปชัญญะ บรรดาเทพเจ้าต่างๆพากันร้องด่าอย่างไม่พอใจ พวกที่มีสมบัติผู้ดีอย่าได้มาคบค้าสมาคมกับพระศิวะนี้เลย จากนั้นก็พากันสาปแช่งต่างๆนานาก่อนจะเดินหันหลังจากไป ซึ่งเมื่อทั้งสองพระองค์คลายจากภาวะเช่นนั้นแล้ว พระศิวะก็เลยถามทหารรักษาประตูว่ามีใครมาส่งเสียงรบกวนเราหรือไม่ ทหารก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ทรงทราบ เมื่อทราบดังนั้นทั้งพระศิวะและพระนางปารวตีก็เกิดความอับอายเป็นอย่างมาก พระศิวะทรงมีพระประสงค์ให้มวลมนุษย์ได้จดจำการกระทำที่พระองค์ทั้งสองนะคะ ได้ทำความอับอายเช่นนั้นตลอดกาล จึงมีรับสั่งว่าข้าคือพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ดังนั้นลึงของข้าพร้อมกับของพระเทวีก็เช่นเดียวกัน มันคือสัญลักษณ์แสดงการต้อนรับของเทพพระเจ้าที่เขาไกรลาสนะคะ ซึ่งความอับอายก็ได้ทำลายชื่อเสียงของทั้งสองพระองค์ แต่ก็ทำให้สัญลักษณ์ของทั้งสองพระองค์มีชีวิตที่เป็นอมตะคือศิวลึงกับโยนี จนกลายเป็นสัญลักษณ์ที่เก่าแก่ที่สุด ผู้คนชาวฮินดูก็พามากราบไหว้บูชากันจนถึงปัจจุบันนะคะ เอาละค่ะ เวลาได้หมดลงอีกแล้วนะคะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไรต้องติดตามฟังตอนต่อไปนะคะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงมีแก่ท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน สวัสดีค่ะ